สวัสดีค่ะผู้ชม มาเร็วมาช่วยกันแกะสตอนะคะ สตอค่ะ ช่วยกันแกะสตอนะคะ ผู้ชมค่ะ วันนี้เราจะผัดสตอ นะคะ เราจะผัดสตอนะคะ เราผัดสตอนะ ค่ะ อันนี้ก็ กับ เราแกะสตอนั่งแกะสตออยู่นี่นะคะ ว่าจะเอาผัด นะ ผัดเผ็ดนะคะ ผัดสตอ นี่ค่ะ สตอเราจะกินเราต้องแกะไว้นะคะแล้วก็ค่อยเอามาทำกับข้าวนะคะ ถ้าเราแกะอย่างนั้นเราก็ต้องเอาเยื่อมันออกด้วยเนาะ เยื่อมันออก ต่อค่ะตอนนี้สตอกำลังแพงอยู่เนาะ แค่ฝักละ13 บาทนะคะ ฝักละ13 บาทแต่ว่าอันนี้ผู้โสเขา คือ เขามาฝากเนาะ ผู้โสเขามาฝาก ผู้โสลายไทย เอาสตอมาฝาก เท่าแก่ลายไทยเอามาฝาก วิลเลียมน้องสายเข้ามาเนาะ ก็ คือแบบ เขาคงไม่ชอบกินเนาะ เขาคงไม่ชอบกิน เพราะว่าสตอนี่กินนั้นคนถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ไม่ค่อยสบายหรือว่าอะไรพวกนี้นั้น ก็ยังไม่สมควรที่จะต้องทานเนาะเพราะว่าไม่รู้มันมีสารอะไร คือ กินแล้วมันอร่อยจริง นะคะ กินแล้วมันอร่อยจริงๆสตอเนี่ยค่ะทำอะไรกินก็อร่อยนะคะ แต่ว่าคนถ้า แบบร่างกายไม่ค่อยสมบูรณ์หรือว่าไม่ค่อย อันนี้นะก็อย่าไปกินเลยเพราะว่ากินแล้วมันมีผลแบบที่ว่า เพราะเราลองกับตัวเราเองนะมันบางคนก็เป็นลมเป็นอะไรอย่างนี้นะคะสตอเนี่ยค่ะ มันไม่ใช่ว่าทุกคนก็กินได้นะคนใครกินก็ต้องระมัดระวังยิ่งคนทางเหนือยิ่งคนทางเหนืออีกยิ่งไม่ค่อยเคย กินอย่างนี้นะคะ กินแล้วเป็นลมเป็นแล้งได้เนาะ คือบางคนเขาอยู่ใต้เขาก็ยังไม่กินเลยนะคะ เพราะว่าบางคนเขาก็คือเขากลัวน่ะ เขากลัวแบบที่ว่าแสลงลมอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะสตอสมัยแต่ก่อนเนี่ยไปอยู่ใต้ใหม่ๆก็ไม่กินนะคะ ไม่กินค่ะ ไม่กินเลย อยู่ตั้งหลายปีนะคะ ถึงจะกิน อยู่ตั้งหลายปีถึงจะกินสตอนี่นะคะ เพราะว่ามันเป็นผลที่ ก็คือไม่ชอบไปตอนที่กินมันนี่ค่ะกินมันแรงมาก สมัยก่อนเนาะ เดี๋ยวนี้ก็กินได้ก็กินอย่างนั้นเลยค่ะกินไม่ได้ว่าอยากกินแบบ ต้องแพงยังไงก็ต้องซื้ออะไรอย่างนี้ไม่ใช่นะคะ ก็คือแบบ ยิ่งมันแพงๆอย่างเงี้ยโอ้ยอย่าหวังว่าจะซื้อมากินเลยนะคะ ไม่ซื้อมากินหรอกค่ะ ฝักละ14 15อะไรอย่างนี้นะคะ ไม่ซื้อแล้ว แต่ว่าอันนี้เขามาฝากเนาะแต่เราก็กินแบบ อันนี้เราก็คงจะผัดได้2 ครั้ง3 ครั้งเนอะค่ะ เราแกะแล้วก็เอาใส่ ช่องฟิตไว้นะ แกะแล้วใส่ช่องฟิตไว้นะคะ แต่คนทางใต้นั้นคือแบบว่าเขากินกับน้ำพริกกินกับน้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย กินเอามาผัดเผ็ดผัดสตอผัดเผ็ดอย่างเงี้ยนะคะ เขามากินกับน้ำพริกกินกับ อะไรกินกับ ขนมจีนอะไรอย่างนี้นะคะ ขนมจีนแกงไตปลาอะไรเนี่ยนะคะ ผู้ชม อันนี้ถ้าเราใส่แกงไตปลาด้วยอร่อยนะ นี่ค่ะเราต้องแกะเอานี้มันออกเนาะ นะคะผู้ชม เราต้องแกะเอาเยื่อตรงนี้มันออกเนาะ ชมค่ะ เนี่ย เยื่อตรงนี้ถ้าเรากินกับน้ำซุปอะไรอย่างนี้เรากินไปเลยเนาะ แต่เวลาเราเอาไปไว้ผัดไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวยงามเนาะ มันจะไม่ค่อยสวยงามนะคะแต่ว่าถ้าเราแกะกินกับน้ำพริกเรากินเองอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเยื่อมันนี่กินได้นะ เยื่อมันเนี่ย เยื่อหุ้มมันเนี่ยค่ะเขาเรียกพกหุ้มมันเนี่ยนะ พกหุ้มมัน เนี่ยจริงมันกินได้นะคะแต่ว่าถ้าเรากินกับน้ำพริกเรากินได้เลย แต่ถ้าเราเอาไว้ผัดเนี่ยมันไม่สวยเนาะผู้ชมค่ะ มันไม่สวย เนี่ย ทางใต้ก็คือ ลูก ตอลูกเนียงลูกเหนียง ลูกเหนียง ลูกเนียง นะคะ แต่ก็อร่อยนะ แต่ว่าคนคือส่วนมากเขากินนั้น ก็คือแบบเป็น อะไรเขากลัวคนเป็นนิ่วเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ คนที่เขาเป็นไตเป็นอะไรนี้เขาห้ามกินนะคะ เนี่ย เขาห้ามกินค่ะ เขาว่ามันเป็นกรดโคลอริกอะไรไม่รู้ว่ามันเยอะนะ เขาว่ามันมีสารอาหารเยอะมาก แต่ไม่รู้อะเนาะเราทางการแพทย์เราไม่รู้แต่ว่าคนถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าคนที่เป็นลมเป็นชอบเป็นลมเป็นอะไรอย่างนี้นะ เขาก็จะไม่ทานนะคะผู้ชม เราอะคือสมัยก่อนเราก็เป็นลมเป็นอะไรอย่างนี้เราไม่ทานนะคะไม่ทาน เห็นก็อย่างน่ากินอะค่ะมันแต่ว่าคือเรากินทีไรเราเป็นลมทุกทีนะเป็นแบบอืดท้อง ลมตีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนี่ย เป็นลม กินต้องกินยาหอมไหมคะผู้ชม นี่ กินสตอนี่ไม่ได้นะคะคนที่เป็นลมอะไรอย่างเงี้ยเรากินเสร็จแล้วต้องกินยาหอมนะ นี่แหละ มันก็อยากกินอ่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยถ่ายให้ผู้ชมได้ดูเนาะ นี่แหละคือการเวลากินอะไรกินอะไรให้เป็นยานะคะผู้ชม ถ้าเราแสลงลมอะไรพวกนี้เราก็อย่ากินเนาะ มันไม่ใช่เป็นแต่มันเป็นยาระบายนะคะสตอนี้นะคะ ผู้ชมคนที่เขากินมากๆมันระบายเนาะ ระบายดีระบายคนที่เขาบอกว่าเขาเป็นพยาธิอะไรเยอะๆเนี่ยเขากินเข้าไปเยอะๆแล้วก็ มันจะ แบบระบายท้องนะ เขาว่าคนเป็นพยาธิอะไรพวกนี้มันก็จะออกมานะ คือ มันก็น่าจะ เนี่ยเนาะมันน่ากินแล้วมันน่าจะเมานะไม่เมาก็เหม็นนะคะ <laughs> นะคะไม่เมาก็เหม็นเนาะ คือเราให้ผู้ชมได้ดูนะเนี่ยมาแกะสตอให้ดูนี่ ไม่รู้จะลงคลิปอะไรแล้ววันนี้ ลงไปหลายคลิปแล้วเนาะ ลงไปเนี่ยลงไปหลายๆคลิปนะคะใครเข้ามาดูคลิปนี้ก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยเนาะ เราก็ เป็นคนแก่ที่ทำงานอยู่ในบ้านเนาะ ทำกับข้าวมั่งทำนู่นทำนี่ทำอะไรขายนิดหน่อยปลูกผักมั่ง เล่นกับดำมั่งเล่นกับหมานะคะ อยู่กับหมาอยู่กับคน เนี่ยค่ะเล่นอยู่กับลูกเนาะ โอเคค่ะคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะนี่ค่ะผู้ชมค่ะนี่สตอ นี่ค่ะสตอ เนี่ยเอาไว้ผัดเผ็ดนะคะ ค่ะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ